ฮัลโหลสวัสดีครับกลับพบกับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ เจ้าตัวเอ่อ Makita นะ Impact Driver นะครับ ใครไม่ดูย้อนกลับไปดูได้นะครับ ผมเกริ่นเอาไว้แล้วว่าผมจะรีวิวเจ้าตัวนี้ต่อนะครับ นั่นก็คือรถถังยี่ห้อบาเรล่านะครับ ขนาด สี่ นิ้วนะครับ รหัส บี แอล เก้าสี่หนึ่ง นะครับ มันคือตัวเดียวกับ Makita รุ่นยอดนิยมเลยนะครับ สมัยดึกดำบรรพ์เลยนะครับ แล้วก็ ยังมีคนเอามา ก๊อปปี้แล้วก็ทำเป็นยี่ห้อต่างๆ เยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะบาริล่ามา อะไรนะ มาสกิอะไรโอ้โหสารพัดยี่ห้อนะครับ โอ้โหให้คุณดูดิ อันนี้อ่านว่าอะไรนะ เบลาล่า ผมอ่านตรงตัวแล้วกันนะ เบลาล่านะครับ ถ้าผมพูดผิดไปก็ขออภัยนะครับ ของเขาเยอะนะเนี่ย ขอโทษด้วยถ้าไม่ได้ก๊อปปี้นะครับ แต่เขาบอกว่าอันเนี้ยใช้เอ่ออะไรเดียวกับ Makita โอเคไม่ก๊อปปี้ นี่คือถุงดักฝุ่นนะครับ ถุงดักฝุ่นอ่า ใช้วิธีการหนีบอย่างเงี้ย หนีบเข้าไป อันนี้ยังไม่ทราบครับ เดี๋ยวรอดู ตัวมันอยู่นี่ แล้วก็มีคู่มือนะครับ อ่า แล้วก็มีเฮ้ย มีเนี่ยให้ด้วย เอ้ยเจ๋ง ไอ้บางบางยี่ห้อยังไม่มีเลยนะครับ ไอ้เจ้าตัวเนี้ย ไอ้ตัวแผ่นรอง แผ่นรองด้านหน้าตรงเนี้ย แผ่นรองตรงเนี้ยนะครับเออบางอันเขาต้องซื้อแยกนะเนี่ย แบบถ้าจะซื้อเพิ่มอ่ะนะครับ เอออันนี้เขามีให้ก็ดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีแปรงถ่านให้สองอันนะครับ แล้วก็คู่มือที่เราจะไม่อ่านนะ เราเก่ง <laughs> ไม่เก่งหรอกเดี๋ยวคนหมั่นไส้ก็เป็นยี่ห้อบาเรล่านะครับเฮ้ยเขียนภาษาไทยด้วยนะ เอ้ยเบลาล่าผมพูดผิดทุกที ทุกสิ่งพร้อมสรรพสำหรับช่างเอ้ยของคนไทยเปล่าวะเออผมขอโทษถ้าผมพูดอะไรว่าว่าเขาไปนะอันนี้เป็นตัวปลดล็อกนะครับ สวิตช์อ่าสวิตช์ล็อกได้นะครับ คือกดปุ๊บแล้วก็ล็อกนะครับ มันก็จะไม่เปลืองแรงเรานะ จะปลดล็อกไอ้จะเอาออกก็กดเข้าไปอีกทีนะครับ มันก็จะคลายล็อก ตัวนี้เขียนว่า <coughs> เบลาล่านะครับหนึ่งร้อยคูณหกร้อยสิบมิลนะครับ บี แอล เก้าสี่หนึ่ง รหัส ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ สี่จุดห้า แอมป์นะครับ เก้าร้อยยี่สิบ วัตต์ สามร้อยแปดสิบ รอบต่อนาทีนะครับ แล้วก็มี serial number ด้วยนะครับ เป็น Belt Sander โอ้ยหนัก มันมี สาม นิ้ว สี่ นิ้วนะที่ผมเห็นในตลาดนะครับ สาม นิ้วถูกกว่านี้ สาม นิ้วประมาณพันเดียว แต่ผมไม่ซื้อเพราะอะไร เพราะผมไปดูรีวิวมา สาม นิ้วเปิดแล้วเสียงดังกว่า <laughs> มีอยู่คลิปหนึ่งนะเขาเอาสามนิ้วของมาสกิมั้งกับสี่นิ้วของเบลล่าเนี่ยมาเปิด สามนิ้วดังกว่านะครับเสียงดังกว่าแล้วสี่นิ้วเบากว่าผมเลยเอาสี่นิ้ว แล้วผมก็นึกในใจเออถ้าจะเอาทั้งทีอ่ะนะเพิ่มอีกนิดนึงประมาณห้าหกร้อยก็ เอาตัวที่มันเบากว่าด้วยคือเสียงเบากว่าด้วยแล้วก็หน้ากว้างกว่าด้วยนะครับ เนี่ยก็หน้าสี่นิ้วก็ถือว่าโอเคนะถือว่าโอเคนะครับแล้วก็ตัวกระดาษทรายมันก็หาซื้อไม่ยากนะไทยวัสดุ Global House อะไรก็มีนะครับก็ตรงนี้ก็เป็นที่ดักฝุ่นนะครับฝุ่นมันก็ออกทางนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาฟังเสียงมันกันนะครับ สายก็ยาวใช้ได้นะประมาณประมาณเมตรครึ่งนะประมาณเมตรครึ่งเอ่อปลั๊กเป็นแบบนี้นะเป็นแบนง่อยๆเลยล่ะฟังเสียงนะครับอันนี้เอ่อจะเปิดแบบไม่ลดเสียงในคลิปนะครับก็เผื่อเสียงดังก็ระวังด้วยนะครับ โอ้โหดังกัน <laughs> ไม่ใช่ไม่ดัง ดังเหมือนกันครับแล้วก็มีกลิ่นมอเตอร์ไหม้ด้วย <laughs> เอ้ยหรือช่วงนี้ผมได้กลิ่นไม่ดีวะจมูกผมไม่ดีแบบอ่าตรงนี้มีที่เปลี่ยนแปรงถ่านนะครับตรงนี้ผมยังรีวิวไม่ทั่วเลยเนี่ย แปรงถ่านมีสองด้านอ่ะ อันนี้ผมไม่ทราบจริงนะอันนี้ผมไม่ทราบจริงนะ แล้วก็อันนี้ตัวปรับนะครับปรับเลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับ เจ้าตัวนี้ข้อดีของเขาคือมันหงายอย่างนี้ได้นะครับโดยที่มันยังมั่นคงอยู่นะเนี่ยมั่นคงระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็คุณก็สามารถเอาไม้อะไรมาตี เป็นช่องนะครับเดี๋ยวอนาคตมันอาจจะทำนะครับเพื่อให้มันเนี่ยล็อกอยู่อย่างเงี้ยแล้วเราก็สามารถเอางานเอาอะไรมาขัดตรงนี้ได้โดยที่เราไม่ต้องถือเครื่องนะครับ ผมจะลองกดให้ดู นิ่งๆเลยนะเนี่ย เออนิ่งๆเลยนะ ตัวนี้เป็นตัวปรับซ้ายขวานะครับปรับความเบี้ยวนะครับ ก็พยายามวางให้มันกึ่งกลางกึ่งกลางของไอ้ตัวแผ่นเนี่ยนะครับผมจำชื่อไม่ได้ละตอนนั้นคุณอนุชิตเขารีวิวไว้นะ ไอ้ยี่ห้อเจมาอะไรเนี่ยแล้วเขาพูดว่าตรงนี้มันชื่ออะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้ละ อนุชิตไทยคาร์เพนเตอร์นะ โอเค เอ๊บ วิธีการปลดนะครับก็คือดึงนี้ขึ้นนะครับ ปั๊บ มันจะหย่อน เห็นไหมครับก็เอากระดาษออก นะครับ ตัวนี้ แกนเป็นเหล็กนะครับ นี่ก็เป็นเหล็กอันนี้เป็นยาง ยางหุ้มเหล็กอ่าเป็นยางหุ้มในเหล็กอีกทีนะครับแล้วก็ตัวนี้ที่ผมว่าเปลี่ยนได้ เห็นไหมครับมันจะมีสองชั้นนะครับ อันนี้เป็นเหมือนแบบเป็นยางแน่นๆแข็งๆนะครับ แล้วก็อันนี้จะตัวนี้ซึ่งสามารถเปลี่ยนได้แล้วก็มีอะไรแล้วมันก็เปื่อยไปแล้ว <laughs> ไม่ทันไรเลยแหว่งไปแล้วเอาดีนี่มันแหว่งข้างๆแหว่งข้างในนี่ขัดงานไม่เรียบพอดีนะครับอ่ะทีนี้เวลาใส่นะครับ มันจะมีทิศทางในการหมุนของไอ้เจ้าตัวนี้อยู่เห็นไหมครับเนี่ย ตัวกระดาษอะ ว่ากระดาษมันจะต้องหมุนอย่างนี้ถูกไหมครับ อันนี้มันหมุนยังไงวะ นี่มันจะ <laughs> จะมีบ่อมันจะหมุนอย่างนี้ เห็นไหมครับเราก็ต้องเอาทิศทางของกระดาษทรายให้มันตรงด้วยนะ นี่เห็นไหมครับ นี่หมุนอย่างเงี้ย นี่ก็หมุนอย่างเงี้ยอ่ะโอเคถูกต้องแล้วยัดเข้าไป พยายามมาเข้าให้มันตรงกลางนะครับจะได้ไม่ต้องตั้งเยอะ อืม เบี้ยวนิดหน่อย พอใส่ทุกครั้งก็ต้องมาตั้งก่อนนะครับตั้งสูตร เรียบร้อยครับใช้งานง่ายจริง อันนี้เป็นเอ่อเก้าอี้นะครับฮัลโหลอ่าอันนี้เป็นเก้าอี้นะครับที่ผมทำขึ้นมา พอดีว่าป้าผมอยากจะทำโต๊ะจักรนะครับนี่โต๊ะจักร ช่องนี้ไว้วางจักรนะครับ ก็ผมมีแต่ไม้พาเลทของตรงผมไม่เคยซื้อไม้แท้ผมไม่เคยซื้อไม้ใหม่นะผมพูดหลายคลิปแล้ว ไม้ผมนี่พาเลทล้วนนะครับเพราะฉะนั้นมันจะไม่เรียบเลยเนี่ย นะมันจะไม่เรียบแบบไม่เรียบอย่างรุนแรงเห็นไหมครับเนี่ย แต่ละอันก็คือระดับเห็นไหมครับคนละระดับเลยอะเอาง่ายๆ เนี่ยนี่ชัดสุดเลยนี่เห็นไหมครับ เนี่ยชัดสุดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเอาเจ้าตัวเอ่อสี่นิ้วเนี่ยนะครับมาวิ่งนะครับ ทั้งตรงนี้แล้วก็บนโต๊ะนี้ด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับนี่ก็ไม่เท่าเลยนะครับ เห็นไหมครับ หยาบๆเลยนะเพิ่งลง คือเพิ่งประกอบเสร็จนะครับยังไม่ได้แบบ ปรับพื้นเลยเห็นไหมครับเนี่ย เดี๋ยวลองมาวิ่งดูนะครับดูซิว่าจะเป็นยังไง โคตรดึง <laughs> โคตรดึงอะต้องเอาเท้าเหยียบนะครับ <laughs> ผมลืมใส่นี่ <laughs> โอ้โห ดูขากางเกงผมดิ บ้าบอ ฝุ่นแบบ ฝุ่นแบบละเอียดยิบเลยนะครับ ฝุ่นแบบ เนี่ย ฝุ่นออกมาแบบละเอียดยิบเลยนะครับ เอาไปโป๊ เอาไปโป๊พื้นได้เลยนะครับ เนี่ย ดีมาก แต่ตอนนี้คือไม่ไหวแล้ว ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ เสมอเลยนะครับเนี่ยคือ คือรอบเดียวนี่คือเสมอเลยไม่ต้องแบบ คือมันหนักแรงนะครับคือเราต้องยื้อยื้อกำลังกับมันนะ มันแรงแรงแรงดึงมันสูงมากเลยครับ เออนี่ผมลืมดูว่าเมื่อกี้ยางไอกระดาษนะมันเบอร์อะไรนะครับมัวแต่ดูทิศทาง โอ้เอาอยู่เลยนะ เออเมื่อกี้ผมจะวิ่งขวางๆใช่ไหมครับแต่เดี๋ยวผมจะวิ่งทาง ทางตรงไปนะครับ แต่ไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่าผมมีไอ้กระดาษทรายขัดละเอียดอีกตัวหนึ่งนะครับไอ้ตัวเหลี่ยมเล็กๆอ่ะนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมมาเก็บเก็บงานด้วยตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้คือปรับพื้นให้มันเรียบสวยๆเลยนะครับเหนื่อยอะฟังเสียงผมดิ <laughs> มันต้องมีจริงว่ะงานไม้ไอ้แบบว่า ยิ่งคุณมีไม้แบบไม้อย่างนี้นะ ต้องปรับพื้นบ่อยๆเนี่ยคุณซื้อเลยรถถังเนี่ย แล้วคุณซื้อเลยสี่นิ้วอะถ้าคุณใช้แบบโต๊ะใหญ่ๆอยู่แล้วอะ ซื้อเลยอย่าไปซื้อสามนิ้วนะอันนี้หนักแล้วก็มีน้ำหนักช่วยช่วยแบบ คือพอมันหนักใช่ไหมมันช่วยกดช่วยกดตัวไอ้นี่ไปด้วยถ้ามันเบาๆผมว่ามันเต้นนะดูเมื่อกี้ผมถือมือเดียวบางทีถือสองมือบางทีมันยังเต้นเลย คือด้วยความที่มันตะกุยอะนึกออกไหมครับมันตะกุยไม้อะ ไอตัว เครื่องมันเต้นขึ้นมาเลยเพราะว่ามันดีดปุ๊บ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 นี้เลยนะครับ โอ้ต้องแรงเยอะอยู่เหมือนกันนะแป๊บเดียวเหงื่อออกเลยโอเคนะครับเดี๋ยวขัดโต๊ะต่อแล้วกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขัดละเอียดทีหลังนะครับเพราะว่าเรียบแล้วเนี่ย แผ่นนี้เรียบเลยนะเสมอกันเลยไอ้ที่เมื่อกี้เป็นเหลื่อมๆนี่คือเรียบเสมอเลย โอเค เดี๋ยวให้ดูตรงๆชัดๆเลยนะครับเห็นดูความเรียบ อ้อมนิดนึง นี่คือเรียบเลย มือลูบไปนี่คือไม่มีสะดุดรอยต่อเลยนะครับเรียบแบบเรียบเลย เดี๋ยวค่อยมาแต่งแต่งขอบอีกทีนะครับตรงนี้อ่าข้อเสียมันด้วยความที่มันใหญ่นะครับตรงนี้เข้าไม่ถึง เห็นไหมครับเนี่ยดูดูนี่ตัวที่ไม่โดนนะนี่ตรงที่โดนนะครับเห็นไหมครับ ความแตกต่างนี่คือฟ้ากับเหวอะ เนี่ย สวยมากนะครับตรงนี้ก็เข้าไม่ถึงเพราะว่าไอ้ตรงข้างหน้ามันเป็นโค้งนะครับผมกลัวเดี๋ยวมันจะมากินใน กินตรงนี้เห็นไหมไม้แตก แตกอยู่แล้วนะไม้ ไม้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกนะครับที่ผมเอามาใช้ โอ้เรียบแป้เลยนะครับ จากที่เมื่อก่อนหน้านี้คือตัวแผ่นมันเองเนี่ยแผ่นในแผ่นเดียวกันเองเนี่ยมันจะไม่เรียบเลยนะครับ เนี่ยอันนี้มาเรียบเลยนะครับใช้ได้ใช้ได้ ฝุ่นแน่นๆ <laughs> ฝุ่นน่าจะเก็บไว้ได้เพราะว่ามัน เนี่ยคุณดูฝุ่นดิ เห็นไหม ไอ้เขาเรียกอะไรนะ เหมือนขี้เลื่อยอะ โคตรละเอียดเลยครับ เนี่ยแล้วเดี๋ยวผมก็เอาไปโป๊ตามรอยรอยตะปูรอยอะไรพวกนี้ เนียนกิ๊บเลยโอ้โห โอเคโห ขึ้นลายสวยมากเลยเห็นไหมครับเมื่อกี้ยังแบบเป็นลายแบบขี้เหร่ตาไม้แบบขี้เหร่ขี้เหร่ไปนะ พอขัดปุ๊บ เนี่ยลายขึ้นสวยเลยนะครับนี่ไม้ข้างหน้านะครับนะครับเออใช้ดีจริงๆนะครับเจ้าสมบัติไอ้เจ้า รถถังอันนี้ดูดิมองไกลๆ ถ้าเทียบกับภาพเก่าก่อนที่จะขัดนะครับคือลายไม่ขึ้นอย่างนี้แน่นอนนะครับ เรียบร้อย เหนื่อย <laughs> เรียบ ตรงนี้ก็ต้องเปิดอย่างนี้ได้ด้วยนะครับตรงนี้ก็เลยจะตรงนี้จะต่ำกว่านิดนึง เพื่อให้มันเปิด เวลาเขาเปลี่ยนได้เปลี่ยนอะไรนะครับ เรียบร้อยครับโต๊ะจักรให้คุณป้า ตรงนี้ก็จะเรียบเสมอเลยนะครับเวลา ใส่ผ้าใส่อะไรมันก็จะไม่นั่นแต่ตรงนี้จะสูงนิดนึงเพราะว่ามันต้องเปิดนี้ได้ เดี๋ยวไปสรุปนิดนึงนะครับกับตัวเครื่องนะครับ โอเคนะครับ ไอ้เหล็กตัวเมื่อกี้นะครับ ที่เปิดแกะกล่องมาแล้วมันคืออะไรนะครับผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ตรงนี้แหละนะครับเนี่ย ยังไม่ได้เปิดคู่มือนะครับคือมันน่าอยู่ตรงนี้แหละเนี่ย คือมันควรจะอยู่แบบนี้นะครับ แล้วก็ พลิกไป แล้วก็ยึดน็อต เนี่ย ยึดน็อตเข้าไปสองฝั่งอยู่เลย นะ เอออันนี้มัน มันกระดกเพราะว่าอันนี้ติด เห็นไหมครับเนี่ยอยู่เลย นะ ยึดน็อตหน่อยก็ มันคงเลย นะครับคือมันทำมาเพื่อการนี้หรือเปล่าผมไม่รู้นะแต่วางงี้แล้วมันพอดีนะครับก็น่าจะใช่นะครับน่าจะใช่ เนี่ยก็แค่มีแผ่นไม้กระดานสักแผ่นหนึ่งนะครับไม่ต้องมาอะไรประคองเลยนะ แค่มีแผ่นไม้กระดานสักแผ่นหนึ่งเอานี่ไปวางไว้ข้างบนจบเลยนะครับอ่า หรือ คุณจะวางท่านี้ เอาไอ้เหล็กนี้ออกนะครับ อันนี้ก็หมุน เนี่ย หมุนออกง่ายๆนะครับ เอานี้ออก เสร็จแล้ววางท่านี้นะครับแล้วก็ ใส่ไม้แนวนี้ได้ เนี่ยอาจจะมีอะไรมาวางเป็น รองไว้นิดนึงใช่ไหมครับรองไว้นิดนึงแล้วเราก็ ใส่ไม้อย่างนี้ได้นะครับ สบายเลย แต่ฝั่งเนี้ยอาจจะต้องหาอะไรยึดนะถ้าจะวางแนวนี้นะครับวางนอนแบบนี้ก็ต้องหาอะไรยึดนิดนึงนะครับเพื่อให้ไม่ให้มันกระดกเพื่อไม่ให้มันขยับนะครับ แต่เนี้ยมันเปิดได้เลยเพราะว่า ไอ้ตัวนี้มันไม่ติดอยู่แล้วนะครับเนี่ย มันไม่ติดพื้นอยู่แล้วหมุนได้เลยนะครับใช้ได้ใช้ได้ เหมือนตัวแพงเลยเหมือนมากีต้าเลยนะครับแต่อยู่ที่ว่ามันจะทนหรือเปล่าแค่นั้นนะครับแต่ หลักการทำงานสัดส่วนหน้าตา ยกเว้นสีที่ไม่เหมือนนะครับนอกนั้นเหมือนหมดเลยนะครับแล้วก็เรื่องอะไหล่ภายในนี่ผมไม่รู้แต่ก็บอกใช้ของมากีต้าได้ก็น่าจะไม่ไม่น่าห่วงเท่าไหร่แต่ว่าตัวเครื่องก็มีความร้อนระดับหนึ่งนะครับคือใช้ไปสักพักก็จะร้อนนะครับโอเคสรุปอย่างนี้นะครับตัวนี้ผมลืมบอกราคาตัวนี้ผมซื้อมา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับยี่ห้อเบลาล่านะครับ เบลาล่าสี่นิ้วกระดาษทรายสายพานรถถังอะไรแล้วแต่เรียก สี่นิ้วนะครับ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า Shopee เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ให้ใต้คลิป นะครับไม่ต้องถามผมอีกนะ วางลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับใครที่มาถามผมแสดงว่าดูไม่ถึงตรงนี้นะครับก็ผมไม่ตอบนะ งอน <laughs> โอเคนะครับ ถ้าลิงก์แล้วมันไม่มันไม่ใช่ราคานี้นะครับคือมันไปแพงกว่านี้หรือมันถูกกว่านี้ก็อย่ามาว่ากันเพราะราคามันปรับเปลี่ยนตลอดเนี่ยแล้วไอ้ยี่ห้อเนี้ยบางร้านก็พันหก เก้าสิบ พันหกแปดเก้าก็มีนะครับแต่ผมซื้อร้านนี้เพราะเขาบอกว่าเขาส่งเร็วแต่จริงๆเขาส่งช้า <laughs> เออเนี่ยทีเนี้ยถ้าเกิดคุณจะซื้อร้านนี้ก็ ก็ไม่รู้ช้าหรือเร็วนะก็แล้วแต่ดวง คือขนส่งอะเร็วแต่กว่าเขาจะส่งจากตัวเขาไปที่ขนส่งอะสองวัน ผมต้องไปถามก็ในแชทเนี่ยอย่างเงี้ยอ่ะเงี้ยผมควรจะให้ลิงก์คุณไหม เออผมก็ไม่รู้ไงนึกออกใช่ไหมครับว่าเออมันไม่ได้ มันไม่ได้แบบว่าเออมันดีจริงๆนะมันดีสุดยอดเลยร้านนี้ขอชื่อร้านหน่อยมันไม่ใช่ไงครับเนี่ยผมก็บอกตามจริง ก็เอาไปพิจารณาเองแล้วกันนะครับแต่คนก็ซื้อเยอะนะร้านนี้นะครับก็อาจจะผิดพลาดเฉพาะตอนผมพอดีก็ได้นะโอเคอาจจะบ่นเยอะหน่อยนะครับเพื่อแบบข้อหาข้อสรุปนะครับผมไม่ใช่คนที่เก่งด้านงานช่างนะครับแค่ทำได้ไม่ใช่ทำเป็นนะครับคนทำเป็นคือโอ้ยรู้รู้รู้ตรงนี้อย่างนั้นเทคนิคเทคนิคผมแค่ทำได้ นะทำแบบงูปลาปลานะครับอ่าก็เน้นอุปกรณ์ไปตามนี้แล้วกันตัวนี้ผมแนะนำเลยนะ เออมียี่ห้ออื่นนะครับทรงเดียวกันเลยนะมาสกิอะไรรู้สึกจะพันหกห้าสิบนะครับลองไปดูมามีหลายรุ่นมีหลายราคานะทรงเดียวกันหมดเลยสีเดียวกันหมดเลยบางทีไอ้ตรงนี้มาสกิสึกตรงนี้จะเป็นจะงอย นะครับแต่จริงๆมันก็คือทรงเดียวกันนะครับ pattern เดียวกัน ลองไปหาดูแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้อ่ะถ้าชอบกดไลค์นะครับถูกใจกด subscribe นะครับ ฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย ฝุ่นยังเยอะ ไปแล้วครับบ๊ายบาย